คนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมทุกรายนะคะจำเป็นที่ต้องมีการประเมินต่อมน้ำเหลืองด้วยเสมอนะคะ เพราะว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยที่แรกที่มันจะไปนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ข้างเดียวกันค่ะ และวันนี้นะคะหมอก็จะมาพูดถึงว่าการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีกี่แบบ มีวิธีไหนบ้าง และเราจะเลือกแบบไหนบ้างนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับ mhoryok หมอเต้านมอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ หมอเคยพูดถึงเรื่องการผ่าตัดเต้านมนะคะ ในคนไข้มะเร็งเต้านมค่ะ และในคลิปนี้นะคะ หมอจะพูดถึงเรื่องการผ่าตัดและการประเมินต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ในคนไข้มะเร็งเต้านมนะคะ ว่าเราทำไปเพื่ออะไร มีกี่แบบ เราจะใช้และเลือกวิธีการไหนในคนไข้แบบไหนบ้างค่ะ และคลิปนี้นะคะของต่อมน้ำเหลืองเนี่ยหมอจะแบ่งเป็น2 part นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหญ่และยาวมากเลยค่ะ ใน part แรกนะคะ หมอจะพูดถึงว่าเราผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองไปทำไม ทำเพื่ออะไร ภาวะแทรกซ้อนมีอะไรบ้าง และมีวิธีไหนบ้างนะคะ ส่วน part ที่2นะคะ หมอจะพูดถึงว่าคนไข้แบบไหนควรจะเลือกการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองด้วยวิธีไหนค่ะ และในคลิปนี้นะคะ หมอจะพูดถึงคนไข้ที่เป็นมะเร็งเต้านมครั้งแรกเท่านั้นนะคะ จะไม่นับถึงการกลับเป็นซ้ำและไม่รวมถึงคนที่เป็นระยะ 4 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เหตุผลที่เราต้องประเมินต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ในคนไข้มะเร็งเต้านมนะคะ เพื่อที่ว่า 1 คือเราจะได้รู้ว่าระยะของมะเร็งเนี่ยเป็นระยะไหน เพื่อนำไปสู่การรักษาที่ถูกต้องค่ะ ดูความรุนแรงของโรคนะคะ แล้วก็ดูโอกาสการกลับเป็นซ้ำและโอกาสการหายของโรคค่ะ การผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองนะคะ หลักๆเลยเนี่ยมี 2 วิธีค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการเลาะออกทั้งหมดค่ะ หรือภาษาอังกฤษจะเรียกว่า axillary lymph node dissection ค่ะ คือการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เนี่ยออกทั้งหมดเลยค่ะ ส่วนอย่างที่2นะคะก็คือการเลาะออกบางส่วนค่ะ หรือภาษาอังกฤษนะคะจะเรียกว่า sentinel lymph node biopsy หรือว่า sentinel lymph node dissection นะคะ หรือบางที่จะมีตัวย่อว่า SLNB หรือ SLND นะคะ เวลาบางคนนะคะอาจจะเคยได้ประวัติของคุณหมอมาค่ะ แล้วก็เห็นว่ามี ALND กับ SLND มันก็คือสิ่งนี้นี่เองค่ะ ซึ่งทั้ง2วิธีนะคะเป็นการประเมินและผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าที่ต่างกันนะคะก็คือปริมาณ lymph node หรือว่าปริมาณต่อมน้ำเหลืองที่ออกมาเนี่ยค่ะจะไม่เท่ากัน แล้วก็การเลือกใช้เคสในแต่ละเคสก็ต่างกัน ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นตามมาก็ต่างกันเช่นเดียวกัน และที่สำคัญเลยเทคนิคการผ่าตัดก็ต่างกันค่ะ การผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองแบบเลาะออกทั้งหมดนะคะ หรือว่า axillary lymph node dissection นะคะ จะเกิดมาก่อนการผ่าตัดแบบเลาะออกบางส่วนค่ะ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะคะ คนไข้มะเร็งเต้านมเนี่ยทุกเคสเลยค่ะ จะผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้โดยการเลาะต่อมน้ำเหลืองออกทั้งหมดค่ะ แต่ต่อมาเขาพบว่าการเลาะออกทั้งหมดเนี่ยค่ะ อาจจะไม่ได้ประโยชน์ในแง่ของการรักษา หรือว่าไม่ได้ส่งผลต่อการกลับเป็นซ้ำในอนาคตนะคะ ในคนไข้บางรายค่ะ แถมยังทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้มากกว่า การเลาะออกบางส่วนนะคะ เช่น แขนบวมได้ประมาณ 10%ค่ะ แขนบวมเนี่ยลองนึกภาพถึงคนที่เป็นเท้าช้างนะคะ แต่ว่ามาเกิดที่แขนค่ะ บางคนเป็นแล้วเนี่ยไม่หายแล้วก็เป็นไปตลอดชีวิตทำให้ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของคนไข้ค่ะ บางคนอาจจะมีไหล่ติดหรือว่าชาใต้ท้องแขน เจ็บแปลบใต้ท้องแขน เป็นต้นค่ะ มันก็เลยมีวิธีการทำ Sentinel Lymph Node Biopsy หรือว่าการเลาะออกบางส่วนในคนไข้บางรายค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกรายที่สามารถทำ Sentinel Lymph Node Biopsy หรือว่าเลาะออกบางส่วนได้นะคะ ในคนไข้บางรายเนี่ยก็ยังจำเป็นที่จะต้องเลาะออกทั้งหมดอยู่ดี โดยเฉพาะคนที่มีมะเร็งที่แพร่กระจายไปที่ต่อมน้ำเหลืองเป็นจำนวนมากนะคะ และทั้งนี้ค่ะ ทั้ง2วิธีเนี่ยสามารถทำร่วมกันหรือว่าต่อเนื่องกันได้ค่ะ นั่นหมายความว่าบางรายอาจจะทำแบบเลาะออกบางส่วนไปก่อน แต่ถ้าเอาไปตรวจแล้วพบว่ามีเชื้อปริมาณมากค่ะ สุดท้ายก็ค่อยเลาะต่อมน้ำเหลืองออกทั้งหมดตามมาค่ะ ส่วนเทคนิคการผ่าตัดนะคะเป็นยังไงบ้างค่ะ ในคนไข้ที่จะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกทั้งหมดนะคะ หรือว่า axillary lymph node dissection นะคะ วิธีการผ่าตัดก็เริ่มตั้งแต่การลงแผลค่ะ ถ้าในคนไข้ที่จะผ่าเต้านมแบบตัดทั้งเต้านะคะ หมอก็จะใช้แผลเดียวกันค่ะ เพื่อเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกทั้งหมดค่ะ แต่ถ้าคนไข้ที่ผ่าตัดเต้านมแบบสงวนเต้านะคะ หมอก็จะแยกแผลกันค่ะ แผลที่เต้านมแผลหนึ่งแล้วก็แผลที่ต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้แผลหนึ่งค่ะ ตำแหน่งของแผลก็จะอยู่ตรงบริเวณขอบรักแร้ด้านล่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หมอก็จะนำเนื้อเยื่อต่อมน้ำเหลืองค่ะ ทั้งหมดค่ะ ออกมาส่งตรวจ แล้วก็เย็บแผลปิดตามปกติค่ะ และก่อนจะปิดแผลนะคะ หมอก็จะใส่สายระบายเอาไว้ค่ะ เพื่อระบายน้ำเหลืองที่มันจะสามารถเกิดขึ้นได้หลังการผ่าตัดนะคะ ส่วนสายระบายเนี่ยค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วถ้ามันเริ่มแห้งหรือว่าออกปริมาณน้อยลง ซึ่งโดยเฉลี่ยแล้วใช้เวลาคาดว่าประมาณ 2 อาทิตย์ค่ะ อาจจะเร็วหรือว่าช้ากว่านั้นนะคะ ถ้าน้ำเหลืองเริ่มแห้งแล้วเนี่ยหมอก็จะเอาสายระบายนั้นออกให้ค่ะ ปริมาณต่อมน้ำเหลืองที่ได้นะคะจำนวนเนี่ยก็จะค่อนข้างมากค่ะ โดยทั่วไปแล้วค่ะจำนวนจะมากกว่า 10 ต่อมค่ะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้นะคะ ก็ได้แก่แขนบวมได้ประมาณ 10%ค่ะ บวมมากบวมน้อยจะหายหรือไม่หายเนี่ยแล้วแต่บางคนนะคะ ส่วนอย่างที่2ค่ะ บางคนชาใต้ท้องแขนหรือว่าอาจจะมีอาการเจ็บจี๊ดแปลบที่ตรงบริเวณใต้ท้องแขน เพราะว่าบางทีเวลาที่เราเลาะต่อมน้ำเหลืองเนี่ยค่ะ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมันไปใกล้ชิดหรือว่าติดกับเส้นประสาทที่มันมาเลี้ยงตรงใต้ท้องแขนจำเป็นที่จะต้องตัดออกค่ะ ก็จะทำให้ชาตรงบริเวณส่วนนั้นได้ค่ะ หรือว่าบางคนนะคะอาจจะมีข้อไหล่ที่ติดได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้ในคนไข้ที่เลาะต่อมน้ำเหลืองรักแร้ออกทั้งหมดค่ะ ส่วนวิธีการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกบางส่วนนะคะ หรือว่า Sentinel Lymph Node Biopsy ค่ะ ปกติแล้วปริมาณต่อมน้ำเหลืองที่ออกมาเนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ประมาณ 3-5 ต่อมนะคะ ไม่ควรจะเยอะกว่านั้นค่ะ เพราะว่าที่เราตั้งใจเลาะออกบางส่วนเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะลดภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้มากเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเอาออกมากเกินไปนะคะ มันก็จะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดในการทำ Sentinel Lymph Node Biopsy หรือว่าเลาะออกแค่บางส่วนค่ะ ขั้นตอนการเลาะต่อมน้ำเหลืองออกบางส่วนนะคะ ขั้นแรกเนี่ยหมอก็จะฉีดสีหรือสารกัมมันตรังสีนะคะ ไปที่บริเวณเต้านมค่ะ เพื่อเป็นการจำลองนะคะ ว่าถ้ามันมีเชื้อมะเร็งแล้วเนี่ยมันจะวิ่งไปที่ต่อมน้ำเหลืองต่อมไหนเป็นต่อมแรกค่ะ แล้วหมอก็ค่อยเปิดแผลนะคะ เล็กๆ ตรงบริเวณขอบรักแร้ด้านล่างค่ะ แล้วก็เอาต่อมน้ำเหลืองที่ติดสีออกมาตรวจค่ะ แต่ถ้าบางคนนะคะ ตัดทั้งเต้าเนี่ยคุณหมอบางท่านค่ะ ก็จะใช้แผลที่ผ่าต่อมน้ำเหลืองบางส่วนเนี่ยค่ะ ใช้แผลเดียวกันกับที่ตัดเต้านมทั้งเต้าก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะแยกแผลก็ได้นะคะ พอหมอได้ต่อมน้ำเหลืองนั้นออกมาแล้วนะคะ หมอก็จะเอาไปตรวจวิธีการตรวจนะคะ ถ้าโรงพยาบาลไหนที่มีวิธีการตรวจด่วนหรือ frozen section นะคะ หมอก็จะเลือกใช้วิธีการตรวจด่วนนั้นค่ะ วิธีการตรวจด่วนแบบนี้นะคะ ก็คือหมอจะทราบผลภายในประมาณ 1 ชั่วโมงหลังจากที่ส่งไป นั่นหมายความว่าคนไข้จะยังไม่ทราบค่ะ คนไข้จะสลบอยู่นะคะ แล้วก็พอเขาโทรกลับมาแจ้งผลว่าผลที่ตรวจต่อมน้ำเหลืองเนี่ยเป็นยังไงบ้างค่ะ ถ้าเกิดมีเชื้อปริมาณเยอะนะคะ หมอก็จะได้ผ่าตัดเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกทั้งหมด หรือว่า axillary lymph node dissection ต่อเลย แต่ถ้าเชื้อปริมาณไม่มากนะคะ หรือไม่มีเชื้อเลยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องทำอะไรกับรักแร้เพิ่มเติมค่ะ เอาออกแค่ 3-5 ต่อมนั้นก็เพียงพอค่ะ แต่ในบางโรงพยาบาลนะคะ บางโรงพยาบาลไหนที่ไม่มีวิธีการตรวจด่วนนะคะ ก็อาจจะส่งเป็นชิ้นเนื้อใหญ่ไปทีเดียวเลยค่ะ ส่วนสายระบายหลังการผ่าตัดนะคะ ถ้าเกิดผ่าตัดแค่เอาบางส่วนออกเนี่ยค่ะ ไม่จำเป็นที่ต้องใส่สายระบายหลังการผ่าตัดนะคะ แต่ในบางรายที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยมีเชื้อจำนวนมากแล้วจำเป็นที่จะต้องเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกทั้งหมดเนี่ยค่ะ ก็ยังจำเป็นที่ต้องใส่สายระบายหลังการผ่าตัดอยู่ดีค่ะ ส่วนภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นได้นะคะ ก็จะน้อยกว่าวิธีแรกหรือว่าวิธีเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกทั้งหมดนะคะ นั่นก็คือโอกาสที่แขนบวมเนี่ยได้แค่ประมาณ 3-5%ค่ะ และโอกาสที่แขนติดชาใต้ท้องแขนก็จะน้อยกว่าวิธีแรกค่ะ ทั้งนี้นะคะจริงๆแล้วการทำ Sentinel Lymph Node Biopsy หรือว่าเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกบางส่วนเนี่ยค่ะ ในประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้มีทุกโรงพยาบาล ถึงแม้ว่าคนไข้บางคนเนี่ยมีข้อบ่งชี้ในการเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกบางส่วน ไม่จำเป็นเลาะออกทั้งหมดก็ตาม แต่ว่าบางโรงพยาบาลอาจจะยังไม่สามารถทำได้ ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ โอกาสหายสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะทำวิธีไหนเนี่ยเท่ากันค่ะ แต่ว่าที่ต่างกันเนี่ยค่ะ มันก็คือภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้น แต่ภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นค่ะ ก็ใช่ว่าจะเกิดในทุกๆคนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่ได้ทำ Sentinel Lymph Node Biopsy หรือว่าเลาะต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้ออกบางส่วนนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เป็นยังไงบ้างคะคลิปนี้ได้ความรู้เกี่ยวกับต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้แล้วก็การผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองที่รักแร้มากขึ้นไหมคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้หมอด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าค่ะ หมอจะมาแนะนำวิธีการเลือกค่ะ ว่าคนไข้แบบไหนควรจะผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองแบบไหนค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ